ป๊าด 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 ป๊าด
ว้าว
สวัสดีครับพี่น้อง ทักทายกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มาพบกันอีกแล้วครับ สำหรับครีเอเตอร์สายดันเข้าครัวครับ มื้อนี้ขอเสนอเมนูไก่ใต้น้ำครับ สุดแซ่บ สุดเด็ด สุดจริง สุดปุดครับ สูตรเด็ดสิเป็นจั่งใดนั้น ให้พี่น้องไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ลุย
ใครบอกว่าไก่มันแตก ดีจะตาย
โอ้โห
แต่ว่ามันใกล้สิแห้งแล้ว น้ำใกล้สิแห้งแล้วล่ะ
ต้องเอาแล้วเนี่ย แซ่บ
อันนี้อะไรอ่ะ พอรู้ไหม พวงไข่
เอาเลย เออ พวงไข่มันน่ะ โอ้โห
เอาไข่ให้แก ลูกโดดก็มีได้ปะ ลูกโดดจนเปื่อยอะ